สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะแน่นอนครับผมการมาทำในครั้งนี้ก็หมายถึงมันเป็นช่วงสุดสัปดาห์ใช่ไหมครับผมก็ต้องมีการแจกปืนกันอีกแล้วครับผมนะซึ่งครั้งนี้กิจกรรม Give Away ครับผมก็จะมีการแจกปืนใหม่แน่นอนครับปืนใหม่ของเรานั้นก็คือปืน ที่มันมีความสามารถล็อกเป้าครับขนาดกลางฮะเที่ยวนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยแจกปืนล็อกเป้าหมายนะครับขนาดเล็กก็คือเจ้ากาโมล่านะครั้งนี้ครับ ผมจะมาแจกเจ้าตัวนี้ครับผมนี่เลย เจ้าลาดดอครับผมนะถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะลาดดอหรือแลดดออะไรก็แล้วแต่ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะตรงนี้จริงๆครับ นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงยังไงดีว่าแลดดอหรือว่าลาดดอดีผมอ่านลาดดอแล้วกันนะอ่านแบบง่ายๆครับก็คือกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นกิจกรรม Give Away ประจำสัปดาห์นี้ก็คือแจกปืนลาดดอครับผม5กระบอกกับ5ผู้โชคดีนั่นเองฮะนะครับก็ไปดูรายละเอียดของปืนกันนิดหน่อย ปืนตัวนี้ครับผมตอนนี้อยู่ที่ Mark 2 Level 1นะครับผมก็มี damage อยู่ที่774ฮะระยะการยิงอยู่ที่500เมตรครับนะครับดาวน์โหลดอยู่ที่13วินาทีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงทราบกันแล้วนะเพราะว่าผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับปืนชนิดนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็สามารถกลับเข้าไปหาดูได้ใน playlist ครับผมย้อนหลังดูได้เลยนะครับทางช่องของผมนะ ส่วน กติกาครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาไว้ให้เช่นเดิมครับผมตรงนี้เลยนะ กติกาก็คือง่ายๆครับผม 1. กด Subscribe ครับ ช่องของผมเอาไว้นะก็คือจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดำนะครับกิ้งๆกันเลยทีเดียวเพื่อที่จะไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนกับกิจกรรมดีๆฮะนะครับกับคลิปสนุกๆหรือการสตรีมสดนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองฮะ2ครับกดไลค์ด้วยนะกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยครับเพราะว่าไลค์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะเปรียบเหมือนกำลังใจอันเต็มเปี่ยมครับกดไลค์นี่แบบเห็นชัดๆเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ได้ให้ความสนใจนะครับก็เลยกดไลค์ไว้ให้เนาะ ก็บอกได้เลยว่าอยากได้สัก 50-60 ไลค์อะไรประมาณนี้ก็พอครับเพราะว่าจริงๆคนดูเยอะมากๆนะแต่ว่าไลค์เนี่ยน้อยน้อยครับ ต่อไปครับอันนี้สำคัญมากเลยครับผมขั้นตอนที่3อะ พิมพ์แฮชแท็กครับ WR เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับตามนี้เลยแล้วก็ตามด้วย win WIN ครับแล้วก็ชื่อของเจ้าปืนชนิดนี้คือ Razdor ครับผมตัว R เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับ RAZ นะครับ DOR นะครับผมย้ำกันอีกทีนะฮะ พิมพ์แฮชแท็กครับ แล้วก็ WR เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับ แล้วคำว่า win WIN นะครับ ตามด้วยชื่อของปืน RASZDOR ครับ Razdor นะครับ แล้วก็เว้นวรรคครับ ตามด้วย ID นะ ID ของเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ slash แพลตฟอร์มครับของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือ Steam นะครับ ก็พิมพ์มาตามนี้เลย ซึ่งรายละเอียดผมขึ้นให้ที่หน้าจอตรงนี้ครับผม ผมก็จะขึ้นให้เป็นระยะยาวๆนะครับ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นชัดๆนะ และหลายคนเนี่ย ก็ พิมพ์ไม่ถูกบ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็จะระบบก็จะหาไม่เจอนะอ้าวมีคนชวนเล่นครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่สามารถรับได้ครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังทำคลิปแจกปืนอยู่นะ โอเค น่าจะเพียงพอแล้วนะ ทิ้งไว้ประมาณนี้ครับ กับรายละเอียดและกติกาครับในการ ลงคอมเมนต์นะครับ ลงไว้ที่ในโซนของคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วถึงเวลาเราก็จะมาสุ่มจับกันครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเข้ามาร่วมสนุกนะครับผม อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ เข้ามาแล้วก็ได้รางวัลกันไปพอสมควรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผม กด Subscribe เป็นสิ่งสำคัญครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ และที่สุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือ รักกันไม่ข้ามโฆษณาครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับกิจกรรมดีๆนะครับ Giveaway ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ ได้ปืนใหม่และปืนดีๆไปใช้กันครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ